นี่คือ Tilta Khronos ครับ เคสมือถือที่จะเปลี่ยน iPhone ให้กลายเป็น Iron Man เอ้ย กล้องถ่ายหนังพกพา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือจริงๆ ด้วยตัว iPhone เองอ่ะเขาก็ถ่ายวิดีโอดีมากอยู่แล้วใช่ปะแต่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้กว่านี้ไง อารมณ์เหมือนโทนี่สตาร์คที่ก็เก่งอยู่แล้ว แต่พอใส่เกราะเข้าไปก็โคตรเท่ ผมเข้าใจครับ นี่มันก็ดูเยอะแยะดูอลังการเกินไปใช่ไหมผมจะบอกว่าเราไม่ต้องใช้หมดนี้ก็ได้ครับ เราใช้แค่เคสกับฟิลเตอร์ก็ได้ครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเคส ฟิลเตอร์ เดี๋ยวผมทำให้ดู 3 แบบ อันแรกครับ ND filter นี่ พูดง่ายๆมันคือแว่นกันแดดให้กล้องเราอะเวลาเรา เดี๋ยวทำให้ดู เวลาเราไปถ่ายในที่ที่มันแสงจ้าๆแบบนี้ใส่ ND filter เข้าไป แสงมันก็จะไม่จ้าเกินไปแล้วก็ balance มากขึ้น แต่แดดร้อนๆแบบนี้ช่วยไม่ได้จริงๆ กลับเข้าสตูกัน ส่วนอันนี้ครับอาวุธลับของผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว้า Black Mist Filter คนชอบถามผมบอกว่าทำไมคลิปพี่ภาพมันดูนุ่มมันดูละมุนจังเลย นี่เลยครับ เวลาเราใส่อันนี้เข้าไปนะ แสงอ่ะมันจะฟุ้งขึ้นแล้วก็ภาพอ่ะมันจะดูนุ่มขึ้น ดูนวลขึ้นแบบที่ภาพยังชัดอยู่ อีกอันนึงคือ White Mist Filter ครับฟิลเตอร์ที่จะทำให้แฟนรักเรามากขึ้น การทำงานมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีความแบบชวนฝันมากกว่า โอเค มันก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วอันนี้นะความชอบส่วนตัวเลยไอ้ฟิลเตอร์ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็น magnet ครับว้าโคตรฟินอย่างเท่ แล้วคนก็ชอบบ่นกับผมจังเลยว่า
โอ้พี่ผมไม่มีกล้องอะผมถ่ายคอนเทนต์ที่สวยเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้
มี iPhone ไหมล่ะเพราะว่า